อาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์ เชษฐรตานนท์หวนรับภาพยนตร์นะหน้าทองประกบมิ้วกี้ ทรายเจริญปุระพร้อมเคล็ดลับสวยรวยมูอย่างไรให้ปัง โดยเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มากคุณภาพมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับอาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์ที่ล่าสุดมารับภาพยนตร์เรื่องนะหน้าทองที่เพิ่งเปิดตัวรอบสื่อมวลชนพร้อมถ่ายทอดเรื่องราวบทบาทอาจารย์สายเวทผู้ลงนะหน้าทองประกบนักแสดงมากความสามารถและควงทีมนักแสดงให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนรวมถึงอัปเดตผลงานพร้อมทัวร์มูรวยปังกับอาจารย์หนึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเส้นเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโสเภณีนะครับซึ่งเป็นโสเภณีที่ต้องการจะได้งานเยอะๆแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีทำไมคนนี้มันได้งานเยอะจังเลยแล้วทำไมเราถึงไม่ได้งานเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าไปสืบเสาะอ่าพอสืบเสาะว่าอ๋อลงนะหน้าทองเหรอที่ไหนอะไรยังไงอ่าต้องไปติดตามแต่อาจารย์เนี่ยรับบทในหน้าที่เนี่ยเป็นอาจารย์นะครับที่ทำณหน้าทองให้กับนางเอกนะครับแล้วก็เป็นเส้นเรื่องของทุกๆคนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วก็นำไปใช้อุ๊ยด้วยความที่ใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆก็เกิดความโลภเกิดความหลงมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าผู้ที่ได้รับไปเนี่ยมันเสียอ่ะเสียยังไงก็ต้องไปดูนะเส้นเรื่องในเรื่องนี้นะทุกคนเนี่ยตั้งใจมากแล้วก็เป็น feel อารมณ์แล้วเป็น erotic มากๆเลยครับในเรื่องนี้โอ้โหต้องบอกว่าผ่านฉลุยนะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเก่งจริงยอมรับมันมีฉากฉากหนึ่งที่บอกว่าต้องไปดูเลยนะฉากที่แบบล้มตุ๊บลงไปนอนแต่ไม่บอกว่าฉากอะไรนะแต่แบบอึ้งแล้วกินใจมากๆทุกคนแบบว่าน้องดาวน้องเปิ้ลทุกคนแบบหึเล่นได้ไงอ่ะฉากนี้เล่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตามในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าอินจริงๆเลยนะฮะต้องบอกว่าแยกโหมดแยกโหมดกันนะครับแยกโหมดกันนะครับส่วนโหมดซิงแซเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็เป็นความรู้ที่เราศึกษาเราเรียนมานะครับก็มาเชื่อมโยงนิดหน่อยต้องบอกว่านิดหน่อยนะฮะส่วนตัวเองเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเราก็ผ่านวงการตรงนี้มาอยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราได้มามีบทบาทในเรื่องของการต้องบอกว่าเศษเสี้ยวนิดนึงนะฮะเป็นกลิ่นอายเล็กๆกับการที่เราได้มาเป็นอาจารย์ในพล็อตเรื่องหนังเรื่องนี้อ่ามันก็ในเรื่องของการวางตัวหรือว่าการที่เราจะทำให้มันเข้มขลังในหนังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี inner ค่อนข้างเยอะมากหนังเป็นไง
หนังก็ตื่นเต้นค่ะ ดีใจอะค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะ ค่ะ ก
ยากไหม็
ไม่ไม่ยากไม่ง่าย แต่ก็มีความตื่นเต้นและเร้าใจค่ะ
เดี๋ยว แอบบอกนิดนึงมีฉากฉากหนึ่งนะอ่าเป็นเป็นเป็นฉากแต่งงานนะเป็น feel แต่งงานเดี๋ยวต้องไปดูกันนะ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่หนูได้เล่นกับพี่มิวกี้แล้วก็พี่ทรายค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเจอทั้งพี่มิวกี้แล้วก็พี่ทรายเลย แต่ว่าพอได้มาเจอจริงๆเนี่ยพี่มิวกี้ก กับพี่ทรายน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วพี่มิวกี้ส่งแบบบทถึงอารมณ์มากๆเลยค่ะ
แล้วอย่างในบทของเราเป็นบทเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นลูกของพี่ตวงค่ะ แล้วพี่ตวงเนี่ยก็ตายก็ต้องมาอยู่กับพี่มิวกี้ซึ่งเป็นน้าในเรื่องนะคะ ในเรื่องก็ออนแอนเนี่ยไม่ชอบคุณน้าคนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบบโสเภณีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ต้องไปรอดูในบทของเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้องฟินแลนด์น้องฟินแลนด์ตามอาจารย์มานะครับอันนี้เป็นเป็นนักแสดงในเรื่องที่แล้ว
อันนี้เป็นหนึ่งนักแสดงในเรื่องด้วยไหมคะ อ๋อ
แต่กำลังจะมีผลงานในเร็วๆนี้อีกนะครับ
ค่ะ อ๋อ อามีผลงานอะไรฝากหน่อยได้ไหมคะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยลูกฝากผลงานหน่อยที่เล่นไปเมื่อเรื่องที่แล้วเนาะอะไรนะ Black Social ใช่ป่ะเกมล่าตายนะครับ
อา ค่ะ
<laughs> อันนี้คุณเปิ้ลนะครับเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยเอาเฝ้าเฝ้าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยต้องบอกอย่างนี้นะ
ค่ะอ๋อ
<laughs> อันนี้คุณฟองนะครับคุณฟองเล่นเรื่องที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีผลงานในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ ก็ว่าจะมีภาพยนตร์อีกนะครับ แต่ที่สำคัญอยากให้ติดตามรายการด้วยนะครับ ก็จะมีรายการซุปตาพาพิสูจน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางช่องดังเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นรายการที่จะ on air น่าจะต้นเดือนหน้านะครับ แล้วก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
เพลงเกิดใหม่อีกหนึ่งเพลง อยากจะขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับครับยังไงก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานแล้วก็งานต่างๆนะครับ ในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องนะหน้าทองเรื่องนี้อยากให้ทุกท่านไปดูกันนะครับ ทุกคนตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็แสดงถึง inner ต่างๆ ทุกคนจะต้องอินแน่นอนเนี่ยเรื่องนี้นะฮะไปดูฉาก erotic ที่บอกว่าสวยมากนะฮะมันพูดไม่ได้หมดเนาะอยากพูดหมดนะ
แล้วอาจารย์มีฉาก erotic ด้วยไหมคะ
จริงๆก็อยากมีเหมือนกันนะฮะ มีผู้กำกับท่านไหนจะจ้างไปเล่นก็ยินยอม <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นนะ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับทุกๆคน